สาวไทยคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่ สิบเจ็ด หลังพลิกกลับมาชนะเวียดนาม สามต่อสอง เซตสุดมันในการพบกันรอบชิงชนะเลิศซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบแปด ของโลกดีกรีแชมป์เอเชียและแชมป์เก่า สิบหก สมัย โชว์ฟอร์มประทับใจกองเชียร์ชาวไทยที่มาเชียร์ทั้งในสนามและหน้าจอทีวี ด้วยการพลิกกลับมาชนะเวียดนามทีมอันดับ ยี่สิบแปด ของโลกและแชมป์ เอ วี ซี Nation Cup สาม สมัยซ้อนเอาชนะไป สามต่อสอง เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คว้าแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ สิบเจ็ด และเป็นสมัยที่ สิบห้า ติดต่อกัน โดยศศิภาพรจันทวิสูตรทำไป ยี่สิบแปด คะแนน ได้จากตบ ยี่สิบห้า และเสิร์ฟเอส หนึ่ง พิมพิชยากงรำทำเพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ด คะแนน ชัชชุออนโมกศรีทำไป สิบห้า คะแนน ส่วนเวียดนามทานทิทานถุยทำได้ ยี่สิบสอง คะแนน โดยนัดนี้ไทยส่งผู้เล่นชุดใหญ่ประกอบด้วยชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตเตอร์ แนนทัดดาวนึกแจ้ง ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตร บีมพิมพิชยากงรำ บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรี กายวิมลรัตนพันธ์ และแป้นปิยนุชแป้นน้อย ในขณะที่เวียดนามยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่เล่นด้วยกันมาหลายรายการนำโดยทานทิทานทุยกัปตันทีม และทานทิบิสทุย ซึ่งทั้งสองคนกำลังเล่นลีกญี่ปุ่นที่สโมสรกุมมะกรีนวิง และสโมสรโอกายาม่าสีกันตามลำดับ เซตแรกสาวไทยเล่นพลาดเองเยอะมาก ทั้งบอลตีและบอลเสิร์ฟ ในขณะที่เวียดนามเล่นได้อย่างมั่นใจ เข้าขากันตีทำแต้มคะแนนลื่นไหล และคว้าชัยไปก่อนในเซตนี้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต ก่อนที่สาวไทยจะกลับมาเล่นได้ดีขึ้น โดยมีพิมพิชยากงรำ ศศิภาพรจันทวิสูตร ชัชชุออนโมกศรีช่วยกันตบทำคะแนนให้ไทยเอาชนะ สอง เซตติดกัน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด พลิกขึ้นมานำ สองต่อหนึ่ง เซต เซตที่สี่ ทั้งสองทีมแลกกันตบทำคะแนน แต่เวียดนามกลับเล่นได้ดีกว่า ไม่กดดันหรือเกรงศักดิ์ศรีของสาวไทย ไล่มาติดติด สิบเอ็ดต่อสิบสอง และขึ้นนำในบางจังหวะ หลังจากเสมอกัน สิบแปดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด สาวเวียดนามขึ้นนำ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง ปล่อยให้ไทยได้อีกคะแนน ก่อนเอาชนะไปในเซตนี้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ตีเสมอ สองต่อสอง เซต ต้องตัดสินกันในเซตที่ห้า ซึ่งสาวไทยไล่ตามอยู่ ห้าต่อสิบ คะแนน พลิกกลับมาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เก็บชัยชนะ สามต่อสอง เซต พร้อมกับการคว้าแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ สิบเจ็ด พร้อมเสียงเชียร์ชัยโยโห่ร้องของแฟนกีฬาทั้งในสนามและหน้าจอทีวี ความคิดเห็นนี้บอกว่าสุดยอดเซตที่ห้าลุ้นกันหัวใจจะวายถ้ามีตู้เย็นไม่แน่ไทยอาจจะเสียแชมป์ก็ได้เซตที่ห้าเราตามมา ห้าต่อสิบ นุกนิกมือเซตลงมาส่งให้ทัดดาวฟาดรัวๆ สามถึงสี่ แต้ม น้องๆสาวไทยก็คงตื่นเต้นน่าดูขณะเล่น ถึงได้เสิร์ฟออกตีออกกันบ่อยๆ แต่ด้วยหัวใจที่สู้และเก่ง พร้อมกองเชียร์ในบ้านเราเลยกลับมาได้และคว้าแชมป์เย่เย่เวียดนามเกมรับแน่นรอบนี้มาดีมาก ไทยเราเสิร์ฟเสียเองหลายลูกเกือบไปแล้ว ดีใจด้วยกับสาวๆไทยทุกคน แต่ต้องยอมรับว่าช่องว่างระหว่างไทยกับเวียดนามลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะ สุดยอดค่ะ ขอบคุณค่ะที่ทำให้คนไทยมีความสุข ได้ชัยชนะจากเวียดนามนี่แหละสำคัญที่สุด คนเชียร์ลุ้นจนนั่งไม่ติดค่ะ เวียดนามพัฒนาขึ้นมามาก จากเคยแพ้ สามต่อศูนย์ มาครั้งนี้แพ้ สามต่อสอง ไทยเราต้องรีบพัฒนาศักยภาพนักกีฬาและโค้ชให้มากกว่านี้ ครั้งต่อไปอาจแพ้เวียดนามได้ เก่งมากค่ะ เชียร์แบบสุดเสียงค่ะ หัวใจจะวายดีใจสุดๆ แชมป์อยู่กับทีมประเทศไทย ต้องขอบคุณโค้ชออสด้วยที่แก้เกมได้ดีมาก และชื่นชมหัวใจของสาวไทยที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ชื่นชมและพัฒนาต่อไป คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ